ดิฉันจะขออนุญาตแบ่งกลุ่มเนาะเป็นสามกลุ่ม เพื่อเวลาฝ่ายบริการอาหารว่างหรือแจกเอกสารหรืออะไรเนี่ยจะได้ทั่วถึงจะได้ไม่ต้องไปตะโกนถามว่า
เหมือนเข้าค่ายเนตรนารีเลยว่ะ ใช่ จะเข้าค่ายเนตรนารี
โรงเรียนอนุบาลพัทธาโรงเรียนอนุบาลพัทธา
นี่นี่นี่ฟังนะผอก็ผอเถอะต้องฟังกัน
อ่ะ
โรงเรียนอนุบาล
ต้องยอมมันเลย
ห้ามแบ่งตามอายุนะ
เดี๋ยวยังยังอธิบายไม่เสร็จเลย
อ่าขอขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวอธิบายให้เสร็จก่อน
กลุ่มที่หนึ่งก็จะมี
เออ
พี่สมพงษ์ผอเบญจวรรณพี่นันพี่น้อยผอเปียกรองแดงแล้วก็
พี่มาศ
พี่มาศค่ะ
เฮ้ยเธอแบ่งตามอายุเหรอ
เจ็ดคน สู้สู้
ไม่เอานะผมไม่มีอาวุโส
สู้สู้
ไม่มีอาวุโส
สู้สู้อ่ามามาอยู่ด้วยกันมา
โรงเรียนอนุบาล
อ่าไม่ได้อยู่กับพี่รัก มาอยู่ตรงนู้นมาอยู่ตรงนู้นอ่าต่อไปกลุ่มที่สองกลุ่มที่สอง
อ้าวกลุ่ม กลุ่มที่สอง
อ่าป้าแมวพี่เต็มอ่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว พี่วันพี่ไงพี่รัก
กลุ่มสอง
ไซส์อะไรไซส์ S
หยุดร้องไห้หยุดร้องไห้
ไซส์อะไรสะดุ้งเลยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลยอ่ะ
เกียร์สองเกียร์เกียร์สองเกียร์มาตรงนี้
นู่นกลุ่มที่สองไปนู่นนู่น
กลุ่มสอง
เออไป
กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มหนึ่งประมาณมานี่
อ่าเด็กๆคะมหกทับสิบสองเงียบหน่อยนะคะ
เออกลุ่มสามไปนู่นเลยนู่นไปข้างหลังนู่น
กลุ่มที่สามกลุ่มที่สามอานาเจี๊ยบ
กลุ่มสามไปหลังกุฏิเลย
มี
เจี๊ยบไก่
ซาลี่โนอ้วนเจี๊ยบไก่
บำเพ็ญประโยชน์
ลองปลา
อ่าลองปลาต้นกล้าเจ็ดคนกลุ่มละเจ็ด
โอ้วัยรุ่นว่ะ
กลุ่มละเจ็ด ทีนี้อย่างนี้นะคะ คือคือขออนุญาตตั้งชื่อกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกนี่เราจะให้ชื่อกลุ่มปฐมภูมิ ทุติยภูมิ แล้วก็ตติยภูมิ
โอ้
ขอให้รู้นะมากับใคร
มาด้วยกัน
ขอขอขอกลุ่มปฐมภูมิเข้าแถวค่ะถ่ายรูป
มาด้วยกันต้องละลายพฤติกรรมเนี่ย ไม่มีไม่มีกลุ่ม
กฎกติกาของเรานะคะถ้าเราระหว่างที่เราร่วมเดินทางไปไป เลี้ยงน้องเจี๊ยบด้วยกันนะเนาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย ถ้าอยู่ในกฎเกณฑ์ ทั้งสี่ข้อนี้เราจะให้เป็นผู้ชนะเราจะมีรางวัลแจก
โอ้
มีของรางวัลด้วย
เอ๊หัวหน้ากลุ่ม
คือ ไม่บ่นไม่บ่นนะคะ
โอ้ยกลุ่มนั้นอด
ไม่บ่น
กลุ่มนั้นอดพี่เง็กบ่นอยู่แล้ว
ไม่บ่น ไม่บ่นไม่ป่วย
เออ
ไม่เหนื่อย สนุกเฮฮาตลอดทาง
ยังไม่ได้รายการทัวร์เลย
สงสัยกลุ่มเราจะได้
ยังไม่ได้รายการทัวร์เลย
เนี่ยกำลังจะแจก ทีนี้ นั่นคือกฎกติกาเราเตรียมรางวัลมาแล้วนะคะ นี้เป็นกำหนดการ
แบบเที่ยง
ทำกินคนเดียว
คือมัน
ทำกินคนเดียว ทำกินคนเดียว
เฮ้ยมีบัตรรถด้วยสาลี่
ขออนุญาตนะคะ เราจะตั้งคนที่อายุน้อยที่สุดในในกลุ่มแต่ละกลุ่มเป็นหัวหน้า เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกก็จะเป็นท่านผู้อำนวยการ
อายุน้อยที่สุด
เบญจวรรณ ขออนุญาตขออนุญาตแจกสมาชิกค่ะ พี่ ลี่พี่ลี่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม
เป็นโดนโดนใช้แล้วเนี่ย
ไว้โอกาส
จ้า
อะไร
แจกสมาชิกนะลูกดูด้วยว่าใครอยู่ในกลุ่มหนู
ดูหน้าตรงหน้าไหมอ่ะ ไปวันที่สิบเจ็ดหน้าเป็นลูกตาเจี๊ยบ
เดีย
ทีนี้กำหนดการเนี่ย
Sompong
มันอาจจะเป็นไปได้เพียงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับขอบคุณครับ
นะคะเราจะปรับไปเรื่อยอย่างเราไม่มีว่าจะไปดูผ้าครูบัวเราก็จะเริ่มจะจะจะเพิ่ม เราไม่มีอันปาก้าเราก็จะเพิ่มไปดูอันปาก้าแต่บางอย่างก็จะตัดตามความเหมาะสมนะคะ
อยู่ชัยนาทอยู่
ทีนี้เพื่อให้มีทุนรอนไป ซื้อผ้าครูบัวกัน เราก็เลยจัดกิจกรรมพิเศษนะคะโดยมีตัวดิฉันกับอาจารย์สาลี่จะเป็น
มีทุนร้อนด้วย กองสลาก
อาจารย์สาลี่จะเป็นผู้อำนวยการกองสลาก เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตเก็บเงินทุกคนคนละร้อยคนละร้อย
เอ๊ะเอ๊ะ เห็นเห็นเห็นตำรวจอยู่ข้างหลังน่ะ
คนละร้อย
จ่ายที่หัวหน้ากลุ่ม
ในวันแรกนะคะ
จ่ายที่หัวหน้ากลุ่ม
จ่าย
หัวหน้า
จ่ายที่หัวหน้ากลุ่ม
ที่หัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มเก็บ
ก็หนูเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ต้องรับผิดชอบไปทุกเรื่อง
เอาแล้ว
กลุ่มเก็บ
เอ่อรับผิดชอบทุกเรื่อง
เดี๋ยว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 จะ
อ้วน
เราก็เก็บที่หัวหน้า